สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเขาตัดไม้ยางครับ นี่นะครับ อันดับแรกก็ต้องตัดให้ล้มก่อนครับ ตัดล้มลงมาแล้วก็สางใบครับ เนี่ยครับสางใบเสร็จแล้วครับ สางใบเสร็จก็มาสับท่อนครับ สับเป็นท่อนนะครับ สับเป็นท่อนเสร็จก็ขั้นตอนต่อไปก็ เก็บกองครับ เนี่ยครับพามาดูครับ สับท่อนเสร็จแล้วก็เก็บกองเป็นกองนะครับแยกไม้ครับ อันนี้ไม้ฟืนครับ อันนี้ไม้ฟืนครับ เนี่ยครับไม้ฟืน อันนี้เป็นไม้กลางครับ ไม้กลางครับ ไม้หน้าสี่ขึ้นมันถึงหน้าหกครับเป็นไม้กลาง ไม้ฟืนครับ นะครับคนงานก็กำลังเก็บกองอยู่ครับ เนี่ยครับ นี่ครับไม้หน้าแปดขึ้นครับ ก็จะเป็นกองอีกกองหนึ่งเพื่อเป็นไม้ใหญ่ครับ กองไว้รอรถมาคีบครับ หกล้อกำลังเข้ามาครับหกล้ออยู่ฝั่งนู้นครับ นี่ครับไม้เยอะมากครับ จะพาไปดูไม้ใหญ่ที่เขากองไว้ครับ ตรงนี้ยังไม่ได้กองครับกำลังตัดเป็นท่อนอยู่ รอกองครับ รอคนงานมากองครับ นี่นะครับ นี่ครับ กำลังเอาเครื่องโซ่สับเป็นท่อน นี่ครับไม้กลางครับ กลางไม้ฟืนครับ รถหกล้อเข้ามาแล้วครับ รถคีบเข้ามาแล้วครับ นี่แหละครับไม้ใหญ่ นี่ครับ ไม้กลางครับ นี่ครับไม้ใหญ่ครับ ไม้ใหญ่นี่ ก็เยอะอยู่นะครับ